จับตาตัวเลข Non-Farm เดือนกรกฎาคม ทองจะรุ่งหรือจะร่วงกับไข่มุก ปรียาภรณ์ สุวรรณยุคบดินค่ะ Non-Farm Employment Change หรือที่เราเรียกว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร คือการเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้จ้างงานในเดือนก่อนหน้า ซึ่งไม่รวมอุตสาหกรรมการเกษตร โดยปกตินะคะ ตัวเลขนี้เนี่ยจะออกเดือนละ 1 ครั้ง ตั้งแต่วันศุกร์แรกหลังจากสิ้นเดือนหรือวันศุกร์ต้นเดือนนั่นเองค่ะ ความสำคัญของตัวเลขนี้นะคะ เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญของตลาดแรงงาน และสะท้อนการจ้างงานในระบบเศรษฐกิจค่ะ ย้อนหลังไปดูสถิติ 3 เดือนก่อนหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนเมษาพฤษภาหรือว่ามิถุนาค่ะ ตัวเลขที่ออกมานะคะ จะมากกว่าที่คาดการไว้ตลอดค่ะ นั่นก็คือจึงทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการอ่อนตัวลงนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันศุกร์นี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เวลา 1 ทุ่มครึ่งค่ะ เขาเนี่ยมีการคาดการณ์ตัวเลขนะคะ อยู่ที่ 250,000 ตำแหน่งค่ะ ซึ่งนะคะถ้าตัวเลขเนี่ยออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้อย่างเช่น เดือนก่อนๆนะคะ แต่ว่ายังคงต่ำกว่าระดับของครั้งที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ระดับ 372,000 ตำแหน่งค่ะ ก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่มากนักนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการเพิ่มขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงค่ะ อย่างไรก็ตาม หากตัวเลขการจ้างงานเนี่ยอ่อนแอกว่าที่คาดไว้นะคะ ก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาเนี่ยเกิดความกังวล หรือว่าความกลัวต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่รุนแรงขึ้นค่ะ ทองคำเนี่ยก็จะมีการปรับตัวได้ขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ